สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระอสังหา PodCast กับโบ Property Channel นะคะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทะเบียนบ้านมีกี่ประเภทและมีกี่สี แต่ละสีทำอะไรได้บ้าง วันนี้โบจะมาอธิบายให้หายสงสัยกันค่ะ ทะเบียนบ้านมีด้วยกัน2ประเภทนะคะ 1 คือทะเบียนบ้านแบบสีน้ำเงินแบบทร14 สำหรับบุคคลผู้มีสัญชาติไทยค่ะ ซึ่งเป็นทะเบียนบ้านที่เราจะเห็นใช้กันทั่วไป โดยมีเจ้าบ้านที่มีหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งการครอบครองนี้อาจเป็นเจ้าของบ้าน ผู้เช่า หรือในฐานะอื่นก็ได้ค่ะ และหน้าที่ของผู้เป็นเจ้าบ้านในบ้านหลังนั้น ตามกฎหมายทะเบียนราษฎร์ได้กำหนดให้ผู้เป็นเจ้าบ้าน มีหน้าที่ต้องแจ้งต่อนายทะเบียนดังต่อไปนี้ 1. เมื่อมีคนเกิดในบ้าน 2. เมื่อมีคนตายในบ้าน 3. เมื่อมีคนย้ายเข้าหรือว่าย้ายออก 4. เมื่อมีสิ่งปลูกสร้างใหม่ 5. เมื่อมีการขอเลขบ้านใหม่ 6. เมื่อมีการรื้อถอนบ้านเอาจริงๆนะคะ เกือบทุกกิจกรรมจะต้องทำการแจ้งต่อเจ้าหน้าที่นายทะเบียนภายในระยะเวลา 15 วัน หลังจากที่มีการกระทำการทำอันใดไปแล้ว ยกเว้นเสียแต่ว่าหากมีคนเสียชีวิตจะต้องแจ้งต่อนายทะเบียนภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ 2. ทะเบียนบ้านต่างชาติแบบสีเหลืองทร13 อาจจะเป็นสีที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกันค่ะ เพราะว่าเป็นทะเบียนบ้านสำหรับคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ที่ได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว และคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ได้รับการผ่อนผันให้อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษเฉพาะรายค่ะ ตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ในกรณีที่คนต่างชาติเป็นสามีหรือภรรยาคุณ ถ้าหากคุณหรือบิดามารดาของคุณเป็นเจ้าบ้าน ให้เจ้าบ้านไปแจ้งต่อสำนักทะเบียนตามภูมิลำเนาที่บ้านตั้งอยู่ค่ะ โดยกรอกคำร้องเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ขอเพิ่มชื่อบุคคลนั้นในทะเบียนบ้านค่ะ หวังว่าสาระอสังหา PodCast EP นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับ Podcast EP ถัดไปจะมีสาระอสังหาเรื่องไหนโบฝากกดติดตามนะคะ ไว้โบจะหาข้อมูลดีๆมาอัปเดตแบ่งปันกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ